มาอย่างนโมครับ
มาสมัครมาลองมาล่ำแก
โอ้ยมาสมัครหมอลำกับว่าวานนะครับ ประเด็นอยุวานเนี่ยอันนี้เป็นหอดพยาบาลเนาะพ้นไข่ลงบาดแกแห่งไรเสียวเวลาใดมาล่ำน้ำหมูครับ
บ่มีเวลากะลาออกแล้วค่ะ
โอลาออกแล้ว
เบ้าอยู่นี่ลาออกแล้วเด้ค่ะ
ครับลาออกแล้ว
ผู้ใดว่าเป็นพยาบาลมันสบายค่ะถามหมอหยาดเบิ่งเด้อค่ะ
อ๋อที่เห็นนี่เราเห็นเราจมอยู่ <laughs> เราจมนี่ดีตัว
จมมาหยังคะ
จมมายากหน้ายากหลังมาแล้วว่ะ
สิเบ้าชูบังมาโควิดว่าหันบุ้ยเมื่อยคือหยังนี่ในสิ้กาเช้ากาบ่ายกาแลง
โอ ครับ
กาดึกๆกลางคืนแห่งเมื่อยค่ะ
ห้วยกาหยังล่ะครับ
กะลีค่ะ
ห้วย หมอก็เป็นคือกันตี
เศร้าโดดแล้ว
โตเศร้าแล้ว
เห็นมาเป็นจังสี่เด้อค่ะเว้าสู่ฟังพ่อแม่เหตุงานธนาคารบ่แม่นคุยบ่แม่นโม
เป็นหยังครับ อันเพิ่นเป็นงานปกติบ่ล่ะครับสมือนี้
สำบายก็มูก็พวกหยุด4 มื้อแล้วค่ะ
นั่นแสดงว่าเป็นผู้จัดการสาขานะครับบางมือก็ไปเฮ็ดงานบางมือก็หยุดเนี่ยหยุดเป็นเทศก็มีปัญหาสบายมาก
อุ้ยสะอ่อนวาสนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เอ้ยจะไม่สอนพ่อกับแม่เล่า
สิมาสะออดอีหยัง
เอาสี่หามือเขาไม่ได้ไปสันครับ
ฝนตกรถปูนบ่ไปส่งอยู่ธนาคารก็แล้วบ่ได้เฮ็ดงานซะเลย
อีหามเอ้ยเฮ็ดงานก่อสร้างกับบ่ว่าเนาะ
โอ้ยเราเอาข้อสุดท้ายมันอย่างน้ำมูครับ
อ๋อมาสมัครหางเครื่องค่ะ
โอสมัครหางเครื่อง
เสียบ้าค่ะว่าได้ใช้เป็นหางเคียงหันนะ
อันเมื่อตามสภาพบ่ทักบ่คือปานไหนล่ะครับ
โอ้ยเห็นหุ่นบางๆล่างเล็กจะซี่เตี้ยนแถวหนาพุทธค่ะ
หน้าไปที่เฮานี่ติ
บอค่ะ
หน้าหยังครับ
หนารถบัมค่ะ
โอ้ก็เลยอยากมาสมัครเป็นหางเครื่อง
จ้า
เอาพี่น้องครับตอนนี้ห้องกระดิ่งหูความเป็นไปเป็นมาแล้วนะครับผมขออนุญาตให้พี่น้องนั่งอยู่นี่เมื่อสักคนนี่แหละเป็นกรรมการตัดสินซอยกันนะครับใครที่เสียงดีมีความสามารถพี่น้องคะแนนมานะครับพี่ลิเกคนแรกไม่น้ำบา
มีนามว่าอาทรสอนรักจ้า
เอาคนที่มาสมัครหางเครื่องครับ
จ้าหือ
ผมเสียเจ้าเตี้ยนไซลิเกห้องด้วยบัตรนี่แสดงความสามารถออกมาเต็มที่กันแล้วกันพี่น้องครับ
เอ๋พะนะ
เต้นได้
เชิญฟังลิเกมวนๆครับ
เต้นกะเต้นสัน
เอาลองเพิ่นฟัง
เบิ้งหางเคียงเต้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เฮ้ยไปทำไมล่ะสูหนีไปป่วยมันเศร้าผู้ใดมันเศร้าบ่ต้องออกมา
แต่ถ้าได้รับการบำบัด จะสามารถกลับบ้านได้
ไปบวชแม่มันจะมาเศร้าน่ะไปบวช
ผู้ใดเป็นบ้า โอ้ยหนีทำไม อาสิย่างน้ำมตูมาหยังมตูย่านมึงได้เดี๋ยวนี้อ่ะมึงเขาชุกผัวกู
อ่ะมันเป็นบ้าเนาะ
มึงได้เจ้าหกจักแล้วนี่แม่
เขาว่า
ไอ้ทอน เพิ่นคือว่าเจ้าเป็นบ้าตี
หนูหายแล้วจ้ะ
มาหายมาแต่แม่มึงใส่ต้นไม้เต็มหัวอยู่นั่น
โอ๊ตว่า
ดูใบหนูไหมจ๊ะ
เอาออก
บ่ไปยังครับบ่ไปยังครับพี่น้องครับฟังเลยเกมมวนๆครับเชิญครับ
เบิ่งหางเคียงได้ค่ะ
ลองได้แท้ตัว
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย ฟังบรรยายเป็นคำกลอน
ป้าเสียงหมอนี่แม่
ผมมีนามว่าทรสอนรัก ผมเป็นลิเก น้องใหม่ขอบคุณแรงใจ ที่เมตตา
โอ้คุณยายครับ ผัวเจ้านี่เสียงดีมีความสามารถเนาะคุณยาย
เสียงบ่ดีชอบเป็นผัวติ
อันขึ้นตั้งสี่ครับ ประเด็นคำผุนโรเมนเฮานี่บ่ท่านได้มีนโยบายรับลิเกมาเป็นพระเอกหมอลำไหมครับเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
บอกเพิ่น
หมอลำหนูก็ร้องเป็นจ้ะ
ร้องของใครครับ
ชอบสาธิต ทองม้วน
ไว้
ต้องจันทร์ครับ
โอ้ทองจันทร์
โอ้ย
อาจารย์ซี
อี
อาจารย์ซีดีดคีย์บอร์ดให้หนูหน่อยจ้ะอาจารย์จ๋า
ไม่ใส่เขาขมเอาเหรอชีบอร์ดนะนะ
ละกิ่งไปมา ดวงจิตเพ่ง
เป็นจังไดเป็นจังได
เพ่งตัวเองเป็นตาใน
สาธิตมาเลยเว้ย
ปากบ่เบื่อเขาหลาย
อ้าวโธ่
บ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจน้องห่วงบ่หาย เพียงกันเขาโหดไหล ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แต่ใจห่วงเห็นเขา คิดบ่โซได้นอนคุม
เอายาวไปยาว
จานเบียดจานเบียดปั๊ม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 
ไม่หยังปั๊บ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 
เสียงดนตรีแล้ว
โอ้ เสียงดนตรีมาเป็นมาหยัง
เอาเด้อบ่ดีละพอเรื่องมาพอกะเม็ดป่านนี้เงาเจ้าเงาบอกแค่เจ้าเงาเด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือปับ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 
หยุด หยุดหยุด หยุด หยุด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 เอากวางซับกวางเนี่ย
ปับ ปับ
นี่คนละเลียงคนละกวนแล้วขี่ขาเขา
โอ้ย
ไว้
สมพีบ้าสารคามเนาะ
หนีไปนั่งกูล่ะ
ไปนั่งครับ
ยังบอกเห็นเป็นไปทั่วนี่แหม่
โอ้ย คุณยายครับเมื่อนี้คุณยายสีบห้องเพลงและสีมาล่ำให้พี่น้องตัดสินเมื่อนี้
ว่าย้ายก็เสียมารับตัวย้ายเป็นนางเอกเก่าแหม่
เป็นหยังเก่าก่อนไหมไง
ว่านางเอกเก่าเด้อเนี่ยนางเอกเก่า
ว้าบ่ธรรมดาตัวนี้ไหม
ไม่ไง
ไม่อย่าง
ฟังบ่คักเจ้าเป็นหยังก็
นางเอกเก่า
เป็นนางเอกเก่า
เออ
นางเอกเก่าสิมาโมมาคุยหยังข่อยเก่าก็เจ้าข่อยยังไม่พูด
เอามาเก่าอีหยังนั่นนี่แหม่
นี่แหละกะลีเก่า
โอ้ย
โอ้ยบ่เป็นทางคนแม่เอาจานซี่ครับแค่มาเลยครับ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
แม่มึง
ไปใส่ละ
ย โอ้ย
เอาเสียกผูกไว้ทำไมสู
เอาคือว่าเศร้าเป็นบ้าแล้ว
หามึง